สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุชกันอีกเช่นเคย วันนี้นุชมาพร้อมกับนิยายรักเรื่อง เพลงรักเสน่ห์ร้อน เสนอเป็นตอนที่แปดค่ะ มาดูการประชันฝีปากของคู่กัดตลอดกาลอย่างเมคินและธัญญาด้วยกันนะคะ ว่าจะน่ารักน่าหยิกกันมากน้อยแค่ไหน เวลาที่เขาหยอกกัน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปฟินกันต่อกับนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่แปดธัญญามาถึงห้องซ้อมเต้นก่อนเวลานัดสิบห้านาที แต่ถึงแม้จะมาก่อนเวลานัด ก็ยังมีคนที่มาก่อนเธอซะอีก เธอเห็นเมคินกำลังยืนอยู่หน้าเครื่องเสียง เขากำลังเลือกแผ่นเพลงที่จะใช้ซ้อมเต้นในวันนี้ เขาอยู่ในชุดกางเกงขายาวสีดำและเสื้อกล้ามสีดำเข้ารูป เผยให้เห็นถึงรูปร่างแข็งแกร่ง ธัญญาเดินตรงเข้าไปจูบแก้มเขา โดยที่ไม่ให้เขาตั้งตัว เมคินตกใจในความกล้าของอีกฝ่าย ธัญญาคุณอย่าทำแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวใครมาเห็นจะเข้าใจผิด เมคินบอกด้วยเสียงเข้ม แต่ธัญญาไม่กลัวเขาเลยสักนิด แถมยังหัวเราะ ก็คุณหล่อขนาดนี้ จะให้ฉันอดใจไหวได้ยังไงกันล่ะคะ ธัญญาพูด พร้อมกับเอามือลูบไล้ไปทั่วใบหน้าของเขา ไม่ว่าจะเป็นเปลือกตา จมูกโด่ง แก้ม จนถึงริมฝีปากของเขา และลงมาถึงซอกคอ ก่อนจะใช้เล็บครูดเบาๆ ไล่ตั้งแต่หน้าอกลงมาจนถึงหน้าท้องแบนราบ ผ่านเสื้อกล้ามสีดำที่เขาสวมใส่ เมคินขนลุกซู่ไปทั้งตัว พอสัมผัสที่ได้รับจากธัญญา ที่จริงแล้วเขาเองก็ชอบและพึงพอใจที่จะให้เธอสัมผัสเขาแบบนี้ เมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังเคลิบเคลิ้มไปกับสัมผัสที่เธอมอบให้ ทำให้เขาหน้าแดงและเตือนเธอ ผมเคยบอกคุณแล้วว่าผมไม่ชอบให้คุณมาถูกเนื้อต้องตัวผม แต่ฉันชอบที่จะทำแบบนี้นี่คะ ทำไมคะ ที่คุณห้ามฉัน เป็นเพราะคุณกลัวตัวเองจะติดใจสัมผัสจากฉันใช่ไหมล่ะคะ เมคินส่ายหัว พร้อมชักสีหน้าเอื่อมละอา เลิกพูดจาไร้สาระ และหันมาตั้งใจฝึกซ้อมดีกว่านะ พร้อมเสมอ ขอเพียงมีคุณอยู่เคียงข้าง รับรองได้ว่าฉันเต้นสู้ตาย เมคินมองนาฬิกา ก่อนจะหันไปบอกธัญญาให้วอร์มร่างกายไปก่อน เขาขอตัวไปทำธุระสักครู่ เดี๋ยวจะกลับมา ชายหนุ่มเดินไปถามดาราว่าณทิชามาถึงหรือยัง มาได้สักครู่แล้วค่ะ ตอนนี้เธอกำลังนั่งอ่านสัญญาอยู่ในห้องรับรองเล็กค่ะ เมคินพยักหน้า ก่อนจะเดินตรงไปที่ห้องรับรองนั้นทันที เมื่อเปิดประตูเข้าไป เขาก็พบณทิชากำลังนั่งอ่านเอกสารฉบับนั้นอยู่ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมาเห็นเขาก็ยืนขึ้น แล้วก้มหัวให้เขาเป็นการทักทาย สวัสดีค่ะคุณเมคิน สวัสดีครับ เรียกผมว่าเมฆก็ได้ครับ คุณอ่านเอกสารเสร็จหรือยังครับ มีอะไรสงสัยหรือเปล่า ไม่มีค่ะ ฉันกำลังจะเซ็น พอดีคุณเดินเข้ามาซะก่อน ความจริงแล้ว เธอค่อนข้างกังวล เพราะเธอต้องเซ็นสัญญา และมีผลผูกมัดถึงห้าปี แต่มารดาของเธอนั้น ให้เวลาเธอได้เดินตามความฝันของตนเองเป็นเวลาหนึ่งปีเท่านั้น แต่ณัฐิชาก็ไม่ลังเลที่จะเซ็นสัญญาฉบับนั้น ทั้งที่รู้ดีว่าถ้าเธอทำผิดสัญญา เธอจะต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับบริษัทต้นสังกัด แต่ถ้าไม่เซ็น โอกาสของเธอที่จะได้ทำตามความฝันก็จะจบลงทันที ถ้ามีอะไรก็ถามผมได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณเมฆสำหรับโอกาสที่คุณมอบให้ เราจะมอบโอกาสให้สำหรับคนที่มีความสามารถจริงๆเท่านั้น คุณผ่านการทดสอบของเราและได้งานนี้มาด้วยความสามารถของคุณเอง ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ เช่นกันค่ะ แต่ถึงยังไง ฉันก็ต้องขอบคุณคุณอยู่ดีที่มอบโอกาสนี้ให้ ฉันรับปากว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ ถ้าคุณเซ็นเอกสารเสร็จแล้วก็กลับได้เลย แล้วมาเจอกันอีกทีตอนเก้าโมงเช้าวันมะรืน เพื่อที่จะประชุมเกี่ยวกับทิศทางการทำงาน และแผนงานของอัลบั้มชุดแรกของคุณกับธัญญา ค่ะ เมคินตัดสินใจถามเธอตรงๆ เกี่ยวกับความลับที่เขาปกปิดธัญญา ทัดบอกคุณหรือยังครับ เรื่องของผมกับธัญญา บอกแล้วค่ะ เขาบอกว่าคุณยังไม่อยากจะให้ธัญญารู้ถึงฐานะที่แท้จริงของคุณ ครับ เมื่อถึงเวลาผมจะบอกกับเธอเอง หวังว่าคุณจะปิดเรื่องนี้เป็นความลับด้วยนะครับ หญิงสาวพยักหน้า ฉันถามคุณได้ไหมคะ ว่าทำไมคุณต้องทำเช่นนั้น เพราะผมคาดหวังกับนักร้องคู่ดูโอคู่แรกนี้ไว้มาก ผมจึงต้องฝึกฝนด้วยตัวเอง และไม่อยากให้เขารู้สึกกดดัน เมื่อรู้ว่าผมเป็นถึงบอสใหญ่ของที่นี่ คุณเองก็ควรเตรียมใจไว้ด้วย เพราะคุณจะต้องได้รับการฝึกอย่างหนักจากผมเช่นกัน แล้วเจอกันวันมะรืนนะครับ เมคินยิ้มให้ณัฐิชาอย่างอ่อนโยน ก่อนที่จะเดินออกไปจากห้อง เพื่อกลับไปฝึกซ้อมให้กับธัญญา ที่จริงแล้ว ธัญญาเองก็มีทักษะทางด้านการเต้นดีอยู่แล้ว เขาเสริมให้อีกไม่เท่าไหร่ ก็น่าจะได้ตามมาตรฐานที่เขาต้องการ อีกอย่าง หญิงสาวเป็นคนที่เรียนรู้ไว ทำให้เขาค่อนข้างพอใจ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขัดใจก็คือ เธอควรจะมีสมาธิในการฝึกซ้อมมากกว่านี้ ไม่ใช่เอาแต่จ้องมองเขาเกือบตลอดเวลา จนชายหนุ่มต้องดุ ธัญญา คุณมีสมาธิหน่อยได้ไหม เอาแต่จ้องหน้าผมอยู่ได้ ก็คุณเป็นหน้ามองนี่คะ เธอมองตอบด้วยตาใสซื่อ แต่ยังไม่ทันที่เมคินจะพูดอะไร โทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้น เมคินกดรับทันทีที่เห็นว่าใครเป็นคนโทรมา นายมีธุระอะไรทัศน์ ฉันจะถามว่าทิชาเซ็นสัญญากับนายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อืม เรียบร้อยแล้ว ป่านนี้คงจะกลับไปแล้ว ฉันอยากจะขอร้องให้นายเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ทิชาด้วย คงจะไม่ลำบากเกินไปใช่ไหมเมฆ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอก แต่ฉันทำหน้าที่นี้ได้ไม่นาน นายเข้าใจใช่ไหม อืม ฉันเข้าใจ และทิชาจะต้องเริ่มงานเมื่อไหร่ เก้าโมงเช้าวันมะรืน จะมีการประชุมเกี่ยวกับแผนงานของศิลปิน และการทำอัลบั้มชุดแรกของพวกเธอ นายถามทำไม มีปัญหาอะไรงั้นเหรอ ฉันไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่เมื่อคืนฉันแต่งเพลงไว้เพลงหนึ่ง กะว่าจะเอาเข้าไปให้นายดู เอาเป็นว่าวันมะรืน ฉันจะเข้าไปประชุมกับพวกนายด้วย ไม่ใช่มีแต่นายหรอกนะเมฆที่อยากจะให้ผลงานของพวกเธอออกมาดี ฉันเองก็เหมือนกัน โอเค แค่นี้แหละ ไว้เจอกันวันมะรืนที่ห้องประชุมก็แล้วกัน ฉันจะไปพร้อมกับทิชา อืม แล้วเจอกัน จากนั้นทั้งคู่ก็วางสาย ธัญญาซึ่งรอจังหวะอยู่แล้ว ก็รีบเอ่ยถามทันทีที่เขาวางสาย เพื่อนของคุณโทรมาเหรอคะ ชายหนุ่มไม่ตอบ แถมยังตำหนิเธอด้วยสายตาพิฆาต และเริ่มต้นการซ้อมเต้นอย่างเข้มงวด คราวนี้ธัญญามีสมาธิมากกว่าทุกครั้ง เพราะเมคินได้บอกถึงทักษะที่ธัญญาไม่เคยรู้มาก่อน รวมถึงบอกถึงจุดบกพร่องของเธอ เพื่อให้เธอนำไปปรับปรุงแก้ไข ธัญญาทำตามที่เขาแนะนำอย่างตั้งใจ และเธอก็ทำได้ดี เป็นที่น่าพอใจ แต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังฝึกซ้อมการเต้นละตินอยู่นั้น ธัญญาก็ร้องออกมา พร้อมกับทรุดลงจนเมคินต้องโอบเธอไว้ในอ้อมแขน เป็นอะไรไปธัญญา ขาฉันเป็นตะคริวค่ะ เมคินค่อยๆพยุงให้เธอนั่งลง จากนั้นเขาก็จับขาของเธอข้างที่เป็นตะคริว ข้างนี้ใช่ไหม ธัญญากระตุกขาหนี แต่เขาจับขาข้างนั้นของเธอไว้แน่น คุณจะทำอะไร อยู่เฉยๆสิ ผมจะนวดให้คุณเอง ทิ้งไว้แบบนี้จะยิ่งปวด ทนหน่อยนะคุณ แล้วจะดีขึ้น เมคินนวดขาข้างนั้นให้ธัญญาอย่างไม่นึกรังเกียจ แถมยังตั้งใจทำอีกด้วย หญิงสาวขมวดคิ้ว สีหน้าบ่งบอกว่าเจ็บ เพียงแต่ไม่ได้ร้องออกมา ใบหน้าของเขาอยู่ห่างจากใบหน้าของเธอไม่มากนัก ธัญญาได้แต่มองหน้าและท่าทางของเขาอย่างไม่รู้เบื่อ เธอเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงได้ชื่นชอบเขามากมายขนาดนี้ ถึงแม้จะรู้จักกันในเวลาเพียงไม่กี่วัน แต่เธอกลับรู้สึกพึงพอใจเขาอย่างมาก ทั้งที่เขาเองก็แสดงท่าทางรังเกียจเธอออกนอกหน้าซะด้วยซ้ำไป แต่ทำไมเธอไม่รู้สึกโกรธ อาจเป็นเพราะเธอรู้ว่าเขาไม่ได้รังเกียจเธอจริงจังอย่างที่พยายามแสดงออกมาก็เป็นได้ ที่ผ่านมาเธอเจอผู้คนมากมายหลายเชื้อชาติ มีทั้งหล่อระดับนายแบบ นักแสดง นักร้อง หรือแม้แต่แดนเซอร์ที่ล้วนแล้วแต่หน้าตาและหุ่นดี แต่เธอกลับไม่คิดที่จะสนใจใคร และเลือกที่จะอยู่เป็นโสด จนกระทั่งเธอพบเมคิน เขาดูเหมือนผู้ชายขี้อาย ตอนแรกเธอแค่ต้องการแกล้งเขาเท่านั้น แต่เวลาอยู่ใกล้เขาทีไร เธอกลับรู้สึกว่ามือของตนเองมักจะซุกซน และชอบที่จะลูบไล้ไปตามร่างกายของเขาอยู่เสมอ เขาเป็นผู้ชายที่ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองได้ดีจริงๆ คุณดีขึ้นแล้วใช่ไหมธัญญา เขาเงยหน้าขึ้นมาถามทำให้รู้ว่าใบหน้าของเขาและเธออยู่ห่างกันแค่คืบและเธอก็กำลังจ้องมองเขาอยู่คุณจะจ้องผมอีกนานไหมผมรู้แล้วว่าหน้าตาของผมหล่อโดนใจคุณขนาดไหน คุณรู้เหรอคะ ฉันแสดงออกมากขนาดนั้นเลยเหรอคะฉันไม่รู้ตัวมาก่อนเลยนะว่าสิ่งที่ฉันทำมันทำให้คุณรู้สึกเขินฉันดีขึ้นแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับความช่วยเหลือของสุภาพบุรุษและนี่คือรางวัลของคุณ ธัญญาไม่ปล่อยให้เขาตั้งตัวเธอแนบริมฝีปากของตนเองกับริมฝีปากของเขา เธอจูบเขาอย่างบางเบาจนแทบจะไม่รู้สึกแต่เมื่อเธอถอนริมฝีปากออกมาก็พบว่าเมคินจ้องมองเธออยู่เช่นกัน ธัญญาของแบบนี้ผู้ชายต้องเป็นฝ่ายเริ่ม แล้วคุณจะรออะไรอยู่ล่ะคะอะไรนะ ฉันถามว่าคุณจะมัวเสียเวลารออะไรอยู่คะ เขาส่ายหัวให้กับท่าทางกากันของเธอได้เลยถ้าคุณอยากลองผมจะสนองให้จากนั้นเขาก็ดึงตัวเธอให้ยืนขึ้นโดยที่เขาโอบกอดเธอไว้ในอ้อมแขนก่อนที่จะโน้มใบหน้าลงไปประชิดแล้วประทับริมฝีปากของตัวเองลงบนริมฝีปากนุ่มเขาหลอกล่อให้หญิงสาวเผยอริมฝีปากออกจากนั้นก็ดูดดื่มความหอมหวานด้วยความอ่อนโยนและเปลี่ยนเป็นการเรียกร้องมือของเมคินลูบไล้ไปตามลำตัวของธัญญามันทำให้เธอรู้สึกว่าหวานไปกับสัมผัสของเขาจนต้องร้องห้ามก่อนที่อะไรมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้อย่าค่ะ ทำไมล่ะคุณอยากให้ผมทำแบบนี้ไม่ใช่เหรอผมก็ทำให้คุณแล้วไงทำไมถึงห้ามซะล่ะผมนึกว่าคุณชอบให้ผมทำแบบนี้ซะอีก ที่ฉันห้ามเพราะกลัวว่าตัวเองจะติดใจรสจูบและสัมผัสจากคุณถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็คุณจะไม่ได้อยู่อย่างเป็นสุขแน่นอนเพราะว่าฉันจะคอยเรียกร้องให้คุณจูบฉันและสัมผัสฉันแบบนี้อีกหรือว่าคุณต้องการแบบนั้นคะยอมรับมาเถอะนะว่าคุณเองก็ติดใจฉันเหมือนกันใช่ไหม เมกินไม่ตอบเขาได้แต่พูดตัดบทว่าวันนี้พอแค่นี้คุณกลับไปก่อนได้เลยพูดจบเขาก็เดินออกไปทิ้งให้เธอยืนยิ้มอยู่เพียงลำพังธัญญาจับริมฝีปากของตัวเองอุปทานว่ารสจูบของเขายังคงอยู่เพราะเธอยังคงรู้สึกว่าหวานอยู่เลย คุณเป็นผู้ชายที่จูบเก่งจริงๆเมคินจากนั้นเธอก็เก็บของเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับบ้านเมื่อเมคินเดินออกมาจากห้องใจของเขายังคงเต้นแรงจากการที่เขาไปจูบธัญญาในตอนแรกเขาเพียงแค่จะสั่งสอนเธอเท่านั้นแต่เมื่อได้จูบแล้วมันยากที่จะหยุด ไม่น่าเชื่อเลยว่าการจูบกับเธอจะทำให้เขารู้สึกตื่นตัวได้ขนาดนี้ ทั้งที่เขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้กับผู้หญิงมานับไม่ถ้วนแต่ไม่มีผู้หญิงคนไหนทำให้เขารู้สึกตื่นตัวได้เพียงแค่จูบแรกเหมือนเช่นที่ธัญญาทำทั้งที่เธอเองก็ดูไม่ค่อยมีประสบการณ์ทางด้านนี้สักเท่าไหร่โชคดีที่เธอเป็นฝ่ายหยุดเขามิเช่นนั้นมันอาจจะเลยเถิดไปมากกว่านี้เมกินพยายามสลัดความคิดฟุ้งซ่านเหล่านี้ออกไปจากหัวและเตือนตนเองว่าจะต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้เวลาที่อยู่ใกล้ธัญญา ณัฐิชาทำอาหารเย็นเตรียมไว้ให้ตัวเองและอินทัศน์ หญิงสาวรอที่จะกินอาหารมื้อนี้พร้อมเขาแต่รออยู่จนเวลาล่วงเลยมาถึงสี่ทุ่มเขาก็ยังไม่กลับมาเธอจึงตัดสินใจที่จะกินอาหารก่อน ในขณะที่กำลังอุ่นอาหารอยู่นั้นชายหนุ่มก็กลับมาพอดีเขาได้กลิ่นหอมของอาหารโชยเข้าจมูกจึงทำให้เขาเดินมาที่โต๊ะอาหาร หอมน่ากินจังครับผมกำลังหิวอยู่เลย คุณไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีไหมคะจะได้สบายตัวแล้วค่อยมากินอาหารพร้อมกัน อย่าบอกนะว่าคุณยังไม่ได้กินอาหารมื้อเย็นเพราะรอผม ฉันแค่ยังไม่รู้สึกหิวเท่านั้นเองค่ะไม่ได้ตั้งใจรอคุณซะหน่อย ณัฐิชาพูดพร้อมกับผลักตัวชายหนุ่มเพื่อให้เขาเข้าไปจัดการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณรีบไปอาบน้ำสิคะมัวแต่ชักช้าเดี๋ยวอาหารก็เย็นชืดกันพอดีเร็วๆนะคะอย่าโอ้เอ้เพราะฉันหิวแล้ว แต่ก่อนที่อินทัศจะเดินเข้าห้องนอนเพื่อไปจัดการธุระส่วนตัวนั้นเขาได้หันไปจูบแก้มหญิงสาวฟอดใหญ่โดยไม่ทันให้เธอตั้งตัวหรือปัดป้อง ณัฐิชาหน้าแดงด้วยความเขินอายเธอเสียรู้เขาอีกจนได้นี่ขนาดเธอระวังตัวแล้วนะ ก่อนที่อินทัศจะปิดประตูห้องนอนเขาได้ยื่นใบหน้าออกมาบอกกับหญิงสาวอย่าเพิ่งเข้ามานะคะผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้า ณัฐิชาคิดว่าเขาแกล้งเธอได้เธอก็จะแกล้งเขาบ้างคิดได้ดังนั้นเธอก็เดินไปที่ประตูห้องนอน และก็พรวดพราดเปิดประตูเข้าไปอินทัศที่กำลังถอดกางเกงรีบหันหลังและลูดซิปกางเกงขึ้นตามเดิมเมื่อเห็นว่าหญิงสาวเปิดประตูเข้ามา เขาหายใจถี่และเสยผม ทิชาอย่าแกล้งกันสิครับ คุณไม่ยอมล็อกประตูเองนี่คะแบบนี้แสดงว่าจงใจจะให้ฉันเห็นใช่ไหมคะหญิงสาวแซวพร้อมกับยักคิ้วหลิ่วตาให้เขาเป็นการล้อเลียน ถึงแม้ว่าเธอเองจะรู้สึกเขินก็ตามที คุณอยากดูก็ไม่บอกผมตรงๆว่าแต่แน่ใจนะว่าจะไม่เปลี่ยนใจ ขณะที่เขาพูดมือของเขาก็เริ่มจะลูดซิปลง และทำท่าจะถอดกางเกงให้เธอดูแต่เธอร้องห้ามซะก่อนไม่ต้องค่ะ ใครจะอยากดูคุณโป๊กันล่ะคะ ฉันแค่หิวก็เลยจะเข้ามาบอกให้คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วๆต่างหากค่ะ ผมเข้าใจคุณผิดไปสินะเธอพยักหน้าตอบเขาดวงตากลมโตของเธอเหมือนกับจะยิ้มได้ ฉันออกไปรอคุณที่โต๊ะอาหารนะคะตกลงครับเดี๋ยวผมจะรีบออกไป อินทัศน์ยืนหัวเราะชอบใจอยู่คนเดียวที่แกล้งเธอได้เวลาเธอเขินอายจนหน้าแดงก็ดูน่ารักไปอีกแบบ เขารีบจัดการธุระส่วนตัวอย่างรวดเร็วเพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องรอนานรอผมนานไหม ณัฐิชาส่ายหัวก่อนจะชวนให้เขากินอาหารด้วยกันระหว่างที่กำลังกินอาหารอินทัศน์มักจะชวนหญิงสาวคุยพร้อมกับพูดกระเซ้าเย้าแหย่เธอเพราะเขาชอบเวลาที่เธอยิ้มหรือเขินอาย และชายหนุ่มก็ถามถึงเรื่องที่เธอไปเซ็นสัญญาที่บริษัทในวันนี้ ณัฐิชาบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรอีกทั้งยังบอกว่าเธอจะต้องไปเข้าประชุมที่บริษัทในวันมะรืน คุณรู้ไหมเพื่อนผมก็พักอยู่ที่นี่ด้วยนะ แต่ว่าอยู่ชั้นบนเขาทำมือชี้ขึ้นไปข้างบนจริงเหรอคะ ฉันไม่รู้มาก่อนว่าคุณสองคนพักอยู่ที่เดียวกัน ที่นี่มันสะดวกแล้วก็ปลอดภัยอีกอย่างใกล้ที่ทำงานของพวกผมด้วย เมื่อตอนเย็นฉันพบธัญญาด้วยนะคะ พบที่ไหนครับ ที่นี่ล่ะค่ะ พอดีฉันกำลังจะลงจากรถก็เห็นเธอเดินเลี้ยวเข้าประตูไปฉันมัวแต่รอเงินทอนก็เลยวิ่งตามไม่ทัน ธัญญาเลยขึ้นลิฟต์ไปซะก่อนน่าแปลกนะธัญญามาทำอะไรที่นี่ ฉันไม่เห็นว่ามันจะแปลกตรงไหนเลยค่ะก็คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าคุณเมฆก็พักอยู่ที่นี่บางทีธัญญาอาจจะแวะมาคุยธุระกับเพื่อนของคุณก็ได้นะคะคุณว่าไม่แปลกเหรอในเมื่อธัญญาต้องไปซ้อมเต้นกับเมฆถ้ามีธุระอะไรก็น่าจะคุยกันตั้งแต่ตอนนั้น แล้วทำไมธัญญาจะต้องมาหาเมฆที่นี่ ผมว่าผมได้กลิ่นทะแม่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคุณคิดมากเกินไปหรือเปล่าคะบางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะอินทัศน์ยิ้มอย่างถูกใจกับคำตอบของอีกฝ่าย คุณรู้เหรอว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่ด้วยกันไม่กี่วันคุณรู้ใจผมขนาดนี้เชียว ฉันก็ไม่แน่ใจนักหรอกค่ะแต่ก็พอจะเดาได้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ผมอาจจะคิดมากไปอย่างที่คุณพูดก็ได้แต่ผมเองก็ยังอดที่จะรู้สึกแปลกใจไม่ได้เลยเมื่อรู้ว่าเมฆลงมาทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัว รวมทั้งฝึกซ้อมให้กับธัญญาด้วยตัวเอง พอผมถามเขาก็บอกว่าความสามารถของธัญญายังไม่ดีพอเขาจึงต้องลงมาฝึกให้ธัญญาอย่างหนักด้วยตัวเองแต่บริษัทของเราก็มีทีมงานมืออาชีพอยู่มากมายแค่เมฆสั่งทุกอย่างก็ต้องได้ตามที่เขาต้องการแน่นอนที่สำคัญงานที่เมฆต้องรับผิดชอบอยู่ทุกวันนี้ก็แทบจะหาเวลาพักผ่อนไม่ได้อยู่แล้ว มันจึงเป็นเรื่องแปลกที่เขาลงมาจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองเช่นนี้ จริงอยู่ที่พวกเราคาดหวังกับนักร้องดูโอคู่แรกไว้มากแต่ผมคาดไม่ถึงว่าเมฆจะจัดการดูแลทุกอย่างด้วยตัวเองผมได้ข่าวมาว่าเขาใส่ใจและลงมาดูทุกรายละเอียดอย่างที่ไม่เคยทำให้กับศิลปินกลุ่มไหนมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรก เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะสนใจธัญญา ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ดีนะ เมฆจะได้เลิกทำแต่งานและหันมาหาความสุขใส่ตัวเองบ้างความสุขของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหรอกนะคะสำหรับคุณเมฆแล้วการได้ทำงานที่เขารักอาจจะเป็นความสุขของเขาก็ได้ค่ะ ก็จริงของคุณผมโทรคุยกับเขาเมื่อตอนบ่ายเขาบอกว่าจะมีประชุมเรื่องแผนงานเกี่ยวกับอัลบั้มของคุณวันมะรืนถึงวันนั้นเราก็ไปพร้อมกันนะ คุณจะไปทำไมคะ ณัฐิชาอดที่จะถามเขาด้วยความแปลกใจไม่ได้เพราะว่าเขาเคยบอกกับเธอว่าเขาไม่ได้เข้าไปนั่งบริหารหรือยุ่งเกี่ยวกับงานที่บริษัทมากนักยกเว้นเวลาที่เมคินโทรมาตามให้เขาเข้าไปเซ็นเอกสารสำคัญ คุณอย่าลืมสิว่าผมก็เป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งเหมือนกันถึงแม้จะไม่ได้นั่งเก้าอี้บริหารเต็มตัวอย่างในเมฆก็เถอะแต่นั่นไม่สำคัญเท่าผมอยากที่จะมีส่วนร่วมในอัลบั้มแรกของพวกคุณในเมื่อเมฆยังลงมาคลุกคลีกับอัลบั้มของพวกคุณตั้งแต่แรกแบบนี้ ผมว่าเขาต้องควบคุมและจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองจนผลงานของพวกคุณเสร็จสมบูรณ์ดังนั้นผมจะน้อยหน้าเขาได้ยังไงล่ะจริงไหมผมก็อยากมีส่วนร่วมในอัลบั้มชุดนี้ของพวกคุณตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนกันที่สำคัญผมแต่งเพลงไว้แล้วผมจะเอาไปเสนอในที่ประชุมในวันมะรืนนี้ด้วย หลังจากนั้นสองหนุ่มสาวก็ช่วยกันเก็บโต๊ะอาหารก่อนที่จะพากันเดินไปห้องนอนณัฐิชามองเขาอย่างไม่ไว้วางใจเพราะเกรงว่าเขาจะรังแกเธอในขณะที่เธอหลับอินทัศดูเหมือนจะรู้ทันความคิดของเธอ คุณไม่ต้องห่วงนะทิชาผมไม่เคยมีประวัติปล้ำใครสำหรับคุณก็เหมือนกันผมจะไม่ทำอะไรคุณถ้าคุณไม่ยินยอมเพราะฉะนั้นคุณก็เลิกกลัวผมได้แล้วเราต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน ฉันคงจะรบกวนคุณอีกไม่นานแล้วค่ะฉันจะพยายามขยับขยายหาที่อยู่ใหม่ให้เร็วที่สุดขอเวลาฉันอีกหน่อยนะคะ ใครบอกคุณว่าผมจะให้คุณย้ายไปอยู่ที่อื่นคุณเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวญาติสนิทที่นี่ก็ไม่มีไปอยู่ข้างนอกมันอันตรายมากแค่ไหนคุณรู้บ้างไหมอยู่ที่นี่กับผมละดีที่สุดแล้วอยู่กับคุณนั่นแหละที่เรียกว่าอันตรายอินทัศยิ้มเจ้าเล่ห์เมื่อได้ยินคำตอบจากปากของเธอแล้วคุณเคยได้ยินคำพูดที่ว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดไหมฮะ คุณไม่ต้องมาพูดจาชักแม่น้ำทั้งห้าสายเลยค่ะยังไงซะฉันก็จะหาที่อยู่ใหม่อยู่ดี ผมยังไม่ได้บอกคุณเหรอครับว่าที่นี่คือสถานที่ที่ทางบริษัทจัดให้ศิลปินอย่างคุณอยู่ คุณล้อเล่นหรือเปล่าผมพูดจริงครับหรือว่าคุณไม่ชอบที่นี่ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบค่ะเพียงแต่ว่า คุณรู้สึกอึดอัดที่จะต้องอยู่ร่วมบ้านกับผู้ชายหน้าตาดีอย่างผมเขายื่นหน้าเข้าไปพูดประโยคนี้ใกล้กับใบหน้าของเธอณัฐิชายกมือผลักใบหน้าของชายหนุ่ม หลงตัวเองจริงๆแต่ว่าฉันรู้สึกเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับมันเป็นหน้าที่ของผู้บริหารอย่างผมอยู่แล้วที่จะต้องดูแลศิลปินในค่ายอย่างดี แต่ว่า ไม่มีคำว่าแต่อะไรทั้งนั้นถึงยังไงคุณก็ต้องพักอยู่ที่นี่กับผมอยู่ดีนอกจากว่า ชายหนุ่มทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นั้นเพื่อกระตุ้นความสนใจของเธอและมันก็ได้ผล นอกจากอะไรคะทำไมคุณไม่พูดให้จบล่ะคะ นอกจากคุณไม่อยากเป็นศิลปินของบริษัทเราคุณได้อ่านสัญญาอย่างถี่ถ้วนหรือเปล่ามันระบุไว้อยู่ข้อหนึ่งว่าทางบริษัทจะจัดหาที่พักให้กับศิลปิน ในกรณีที่ศิลปินคนนั้นมาจากต่างประเทศและไม่มีที่พักเป็นของตัวเองเหมือนคุณกับธัญญาคุณเซ็นสัญญาไปแล้วไม่ใช่เหรอครับหรือว่าจำไม่ได้ ฉันจำได้ค่ะเพียงแต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะจัดให้ฉันมาพักอยู่กับคุณแบบนี้มันน่าแปลกนะคะเธอมองเขาด้วยความประหลาดใจ เหมือนกับว่าเขามีลับลมคมในเกี่ยวกับเรื่องที่พักของเธอ แต่เมื่อเธอดูจากท่าทางของเขาแล้วมันปกติมาก ราวกับว่าเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ไม่เห็นแปลกเลยครับเพราะเมฆก็พักอยู่ที่นี่ คุณก็น่าจะเดาได้ว่าเพื่อนของผมเขางานยุ่งมากแค่ไหน ถ้าเขาจะคุยกับคุณเรื่องงาน จะได้ไม่เสียเวลายังไงล่ะครับ สะดวกดีออก คุณอย่าคิดมากเลย ผมว่าคุณพักอยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ ผมจะได้ไม่เหงา คนอย่างคุณเหรอคะที่เหงา เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ทำไมคนอย่างผมจะรู้สึกเหงาบ้างไม่ได้ ก็ท่าทางคุณเจ้าชู้ออกอย่างนี้ ฉันว่าคุณจะต้องมีสาวๆคอยห้อมล้อมเยอะแน่นอน ดีไม่ดี อาจจะมีฮาเลมส่วนตัวก็ได้ ผมดูท่าทางเจ้าชู้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ แน่อยู่แล้วค่ะ ว่าแต่คุณสนใจจะมาเป็นสาวในฮาเลมของผมบ้างไหมล่ะครับ ฝันไปเถอะค่ะ ไม่มีทาง ผมเมื่อคืนนี้ เราสองคนสงบศึกชั่วคราว และไปนอนพักผ่อนกันดีกว่านะครับ ดีเหมือนกันค่ะ ณัฐิชาเดินไปที่เตียงพร้อมกับล้มตัวลงนอน โดยมีอินทัศคอยห่มผ้าให้ เขาก้มลงจูบหน้าผากของเธอ ก่อนจะเดินไปปิดไฟ และเดินกลับไปนอนตรงโซฟาตัวเดิมที่ประจำของเขา ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ใน อี พี หน้า มาดูกันนะคะว่าหนุ่มเมฆจะหยอกเย้าสาวธัญญาได้น่ารักน่าหยิก หรือน่าหมั่นไส้มากน้อยแค่ไหน คลิปหน้ามีคำตอบค่ะ สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ